สวัสดีครับ อันนี้สว่างใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผม
ครับ ขออนุญาตรบกวนหน่อยผมชื่อเต้ยนะ เป็นรายการจากเพจอีเต้ยอีจันครับผม
จมน้ำ
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ทางทางกู้ภัยอะไรเงี้ย ก็เลยแนะนำให้มาสอบถาม เพราะว่าบุคคลคนนี้เป็นเป็นคนทางหนองคาย ก็เลยให้มาสอบถามทางทางทางสว่างดูก่อนนะครับพี่ว่าว่าเอามาฝังอยู่ที่นี่หรือเผาไปหรือยังอะไรเงี้ยครับพี่
ครับผม
ศพคนนี้น่าจะประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะครับพี่ครับ
จมน้ำมา
จมน้ำเสียชีวิตเป็นเป็นคนขับแท็กซี่เป็นผู้ชายอายุสักประมาณห้าสิบปลายๆอะครับผม
ประมาณเอ่อที่ว่าสูญหายเนี่ยประมาณ นานยังครับพี่
สูญหายสูญหายไปจากระบบเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าข้อมูลที่ได้มาเขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่มามาตามหาญาติเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้วอะครับผม ชื่อสำลิดนะครับผมสำลิดนาคปุณบุตร
ครับ ได้ครับ
โอเคได้ขอบพระคุณครับพี่ครับ
ครับ ครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้